สวัสดีจ้ะเพื่อนๆอะไรคะ น้ำให้น้อง น้องเอิญเอิญนะคะ สวัสดีจ้ะเพื่อนๆอะไรคะ น้ำให้น้อง น้องเอิญเอิญนะคะ นะคะ อร่อยมากๆเลยจ้าวันนี้ทางร้านไม่เอา จ้า พี่เนมเอาให้นะคะ เท จ้าแม่ล้อมดาวขอกินต่อนะคะกำลังอร่อยเลยจ้า ฝากดูคลิปให้ด้วยนะคะเพื่อนๆสวัสดีจ้า จ้า พี่เนมเอาให้นะคะ เท อร่อยมากเลย อร่อยไหมคะ แซ่บเวอร์ ให้น้อง เอาน้ำให้น้อง โหระพาให้เลยนะคะเพื่อนๆเลยไม่มีโหระพาค่ะ จ้า พี่เนมเอาให้นะคะ เท เพื่อนๆเอาช้อนให้ย่าด้วยค่ะมากินก๋วยเตี๋ยวกันจ้าเพื่อนๆ อร่อยมากๆเลยนะคะ จ้า พี่เนมเอาให้นะคะ เท สวัสดีจ้ะเพื่อนๆอะไรคะ น้ำให้น้อง น้องเอิญเอิญนะคะกินเส้นอีกแล้ว
โอ้เผ็ด กินน้ำ
เสียงคุณตา อร่อยจังเลย
กินได้ไหมเนี่ย
อร่อยค่ะ
อืม
กินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ
นี่มัน เขาปรุงมาเรียบร้อยแล้วจ๋า จ๋า เผ็ด
อร่อยอร่อยจ้า คำใหญ่ๆเลยเนาะ จ้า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  แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ ก๋วยเตี๋ยวกันจ้า ลูกชิ้นนะคะ น้ำเอาน้ำให้ จ้า พี่เนมเอาให้นะคะ โอเค แม่ล้อมดาวขอกินต่อนะคะกำลังอร่อยเลยจ้า ฝากดูคลิปให้ด้วยนะคะเพื่อนๆสวัสดีจ้า เพื่อนๆเอาช้อนให้ย่าด้วยค่ะมากินก๋วยเตี๋ยวกันจ้าเพื่อนๆ อร่อยมากๆเลยนะคะ อร่อยมากๆเลยจ้าวันนี้ทางร้านไม่เอา แม่ล้อมดาวกินวุ้นเส้นอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ น้ำตก แซ่บเวอร์ เพื่อนๆเอาช้อนให้ย่าด้วยค่ะมากินก๋วยเตี๋ยวกันจ้าเพื่อนๆ อร่อยมากๆเลยนะคะแม่ล้อมดาวขอกินต่อนะคะกำลังอร่อยเลยจ้า ฝากดูคลิปให้ด้วยนะคะเพื่อนๆสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆอะไรคะ น้ำให้น้อง น้องเอิญเอิญนะคะเพื่อนๆเอาช้อนให้ย่าด้วยค่ะมากินก๋วยเตี๋ยวกันจ้าเพื่อนๆ อร่อยมากๆเลยนะคะ จ้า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  แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ จ้า พี่เนมเอาให้นะคะ โอเค กินเส้นอีกแล้ว แม่ล้อมดาวกินวุ้นเส้นอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ น้ำตก ให้น้อง เอาน้ำให้น้อง กินเส้นอีกแล้ว เสียงคุณหลานนะคะคุณ เพื่อนๆ เสียงก็จะดังหน่อยนะคะเด็กๆวันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะ โหระพาให้เลยนะคะเพื่อนๆเลยไม่มีโหระพาค่ะ ก๋วยเตี๋ยวกันจ้า ลูกชิ้นนะคะ น้ำเอาน้ำให้ จ้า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  แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะอร่อยมากเลย อร่อยไหมคะ
กินได้ไหมเนี่ย
อร่อยค่ะ
หืม
กินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ
นี่มัน เขาปรุงมาเรียบร้อยแล้วจ๋า จ๋า เผ็ด
ก๋วยเตี๋ยวกันจ้า ลูกชิ้นนะคะ น้ำเอาน้ำให้ น้อง เอาน้ำให้น้อง เพื่อนๆเอาช้อนให้ย่าด้วยค่ะมากินก๋วยเตี๋ยวกันจ้าเพื่อนๆ อร่อยมากๆเลยนะคะ อร่อยมากๆเลยจ้าวันนี้ทางร้านไม่เอาให้น้อง เอาน้ำให้น้อง เสียงคุณหลานนะคะคุณ เพื่อนๆ เสียงก็จะดังหน่อยนะคะเด็กๆวันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะ
โอ้เผ็ด กินน้ำ
เสียงคุณตั๊กนะคะ อร่อยมากๆเลยจ้าวันนี้ทางร้านไม่เอา อร่อยอร่อยจ้า คำใหญ่ๆเลยเนาะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆอะไรคะ น้ำให้น้อง น้องเอิญนะคะก๋วยเตี๋ยวกันจ้า ลูกชิ้นนะคะ น้ำเอาน้ำให้ชิมดูก่อนนะคะ แซ่บเวอร์นะคะ กินน้อง เอาน้ำให้น้อง เสียงคุณหลานนะคะคุณ เพื่อนๆ เสียงก็จะดังหน่อยนะคะเด็กๆวันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะ แซ่บเวอร์ ให้น้อง เอาน้ำให้น้อง แซ่บเวอร์ แม่ล้อมดาวกินวุ้นเส้นอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ น้ำตก
กินได้ไหมเนี่ย
อร่อยค่ะ